กับสวัสดีค่ะพ่อค่ะ
เออว่าดีเวลา
พ่อเต้านาขาได้ป่ะเนี่ย
เออนั่นละพอเต้าหน้าคาแล้วละ
เออเอาคลิปแรกนะคะพ่อเต้านาขาเป็นคลิปแรกทางช่องโจพารวยนะคะ ก็ เป็นลาวพัฒนาเนาะพ่อเนาะส่วนรัฐบาลไทยมือตามเนาะค่ะมืออื่นสิตาม ตามรัฐบาลไทยของทั้งพ่อเต้านาขาน่ะ อ่ะ คลิปแรกพ่อเต้านาขาหนึ่งนะคะ ของพ่อเต้า นาคาเด้อ ลาวเนาะค่ะลาวพัฒนา ลาวพัฒนา อ่าของวันนี้วันที่สามสิบนะคะ สามสิบกคหกแปด วันนี้ตรงกับวันนั้นอ่าวันพุธเนาะค่ะ วันพุธ จ้ะ มาแนวทางพ่อพ่อเต้านาคานี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเข้าไปเบิ่งเมื่อวานนี้ก็เลยว่าโอ้แม่นอีหลีตัวนี้แม่ งวดที่แล้วออกทั้งสองแปดเนาะพ่อเนาะสองแปดสองห้าเนาะ
อืม
ก็เลยแบบว่าเห็นเลขเข้าดีก็ตามให้
นั่นล่ะ
เอฟ ซี เนาะคุณพ่อก็ใจดีมากๆให้ เอฟ ซี แฟนช่อง สูตรของพ่อนี่เลขไทยเลขลาวเลขเข้าทุกไปได้ทุกอย่างอะรถ เซียนแท้ๆเซียนตัวจริงเนาะ อ่าอันนี้คือทางช่องเนาะค่ะโจพารวยเนี่ยมันว่าโอ้ยแอดคือขี้โม้เนี่ยอันนี้คือเรื่องจริงเนาะค่ะก็คือว่าพ่อน่ะถามมาตั้งนานแล้วว่าเอาสูตรของพ่อเต้าหน้าคานี่ไปลงให้ เอฟ ซี น้ำแน่หั่นนะโจก็เลยว่าโอ้เมื่อวานนี้เข้าเมื่อวันวันก่อนนะจ๊ะวันก่อน ที่วันจันทร์น่ะ ออก ลาวพัฒนาเนี่ย สองห้าสองแปด เพิ่นเข่าทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อสองแปดก็เข่าบน
เออ
สองห้าก็เข้าล่างไหม ก็เลยโอ้ยเสียดายเนาะ ว่าบ่ได้เอามาลงให้ เอฟ ซี แต่ว่ามื้อนี้จัดเลย จัดเลยเนาะพ่อจัดให้ครบ
อืม
เอาวิ่งโลดตัวใดค่ะพ่ออันแรก
วิ่งไงลูกหกกับเจ็ด
วิ่งลูดเนาะค่ะ มาหกกับเจ็ดค่ะ เอายังอีกพ่อ
นี่ตอนนั้นละเลขวิ่งนั้นวิ่งหกกับเจ็ด
จ้ะ จับคู่เลยบอกค่ะบัดนี้มาจ้ะ
จับคู่เลยมี หกศูนย์หกหนึ่งหกสอง
มีหกศูนย์นะจ้ะหกหนึ่งแล้วก็หกสองจ้า
เออเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
หลักเจ็ดก็มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งค่ะเจ็ดสองค่ะ
เออห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเจ็ด
แล้วก็หลักค่ะมีห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดเนาะค่ะ
เออนั่นละเลขซุ่มที่มันเล่นได้ก็คือมีสี่เออก็มีห้าหกเจ็ดนั่นละ
เลขสามตัวมีห้าหกเจ็ดเป็นบ่จ้ะพ่อ
เออห้าหกเจ็ดนั่นละ
เดี๋ยวด้วยค่ะ สามตัวนะค่ะสุดสุดเด่นสุดวินมันบ่พ่อ
เออสุดวินละห้าหกเจ็ดนั่นละ
วินมีห้ามีหกมีเจ็ดเนาะจ้ะ
เออพอก็เลยวิ่งหกกับเจ็ดนั่นละ
อันนี้ก็ อันนี้ วิ่งหกกับเจ็ดเด่นที่หกกับเจ็ดเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้มีพิเศษนะคะเพราะว่าจะได้เล่าความฝันพ่อเมื่อคืนนี่ฝันดี
เออ
เอาเอาเอาเน้นก่อนค่ะพ่อหกกับเจ็ดเน้นตัวไหนคะพ่อ
ไอ้หกกับเจ็ดอันนี้ที่หก
เน้นหกเนาะจ้ะ แล้วก็ อ่า สองตัวจ้ะเน้นตัวไหนจ้ะ
สองตัวนี่หกหนึ่งหกสอง
เน้นที่หกหนึ่งแล้วก็หกสองค่ะ
เออเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนั่นละ
เจ็ดศูนย์บ่
เออ
เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งบ่
เออนั่นละสี่หางนั่นละ
อ๋อเน้นแค่สี่หางแต่ว่าตัวบ่เน้นมีสิทธิ์ออกไหม
มีมีคือกันนั่นละ
ออกบ่อยออกบ่อยคือกันว่าซั่นเนาะ
เออออกคือกัน
อืม อันอัน
พอไอ้
อันนี้มี <laughs> บ่มีดอกจันแม่นบ่อันนี้ <laughs> อันนี้มีแต่ตัวเด่นเนาะ
บ่ลังเทียพ่อก็ให้ เออลังเทียพ่อก็ให้เด้งวดอันสามเจ็ดพ่อก็ให้คือกันนั่นละดอกจันนั่นเก้าไอ้เก้าแปดไปคือกันนั่นละก็ให้ดอกจันเป็นบางเทียนละ
คันมั่นใจว่าซั่นเนาะจังดอกจัน
เออพันมันไปนะ
ก็คือลงอ่าความมั่นใจความชอบนะคะความชอบของพ่อเนาะเป็นการส่วนตัวก็ฝากให้ เอฟ ซี แฟนช่อง ของโจพารวยมาเมื่อนี้จัดเต็มจัดครบเลย พ่อเต้านาค่ะเนาะค่ะลาวพัฒนาสามสิบกรกฎาคมสองห้าหกแปดวิ่งรูดหกกับเจ็ดเน้นที่หกนะคะเลขบินมีห้ามีหกมีเจ็ดเลขเลี่ยงเลยพี่น้องเนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องบ่นี้เลขนี้มีอันมีพี่มีน้องห้าหกเจ็ดเลขเลี่ยงเนาะค่ะหกเจ็ดสองตัวมีหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเจ็ดเน้นเน้นหกหนึ่งหกสองเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะ ถูกว่าพ่อถูกบ่
คือ
เออเอาพ่อถามความฝันแน่มื้อนี่ ฝันดีบ่จ้ะ
มันนั่นเสียงคนละสูตรเด้
อ๋อเสียงคนละสูตรบ่
เอ้ยตอนพ่อเสียงสูตรของกัน พ่อเสียงนาคาเด้
โอ้ ไอ้ยาอาตือ
มาขัดด้วยกัน
อืม
มาขัดด้วยกันบ่ได้เด้คนละสูตรเด้
อ๋อคนละสูตรคนละสูตรเนาะ อันนี้คือคือสูตรของพ่อเต้านาคานะคะคือคนละสูตรกันเด้อเอฟ
สูตร
ซี เด้อเดี๋ยวสิจะสับสน
แต่ว่าสูตรนี้พอบ่เสียงก็พอบ่เสียงเจ้าเสียดอกแต่ว่ามันยังถือ
อันนี้บ่เสี่ยงจักเที่ยแต่ว่าเข้าตลอดว่าซั่นเถาะ
เออเข้าตลอดสี่เก้าก็นิ่นสี่เก้าก็นิ่นในตัวเดียวก็ของตัวนั่นล่ะ
อืมเอาเอาเอาเข้าใจรับทราบ
เออ
ตามนี้ เอฟ ซีเอา
เออ
อันนี้กันนึงเนาะสิเว้าในคลิปเดียวกันนี่แหละ ของพ่อเซียนนาคาเนาะค่ะของพ่อเซียนนาคาขออนุญาตยกประเด็น อ่าที่ของพ่อเซียนนาคามาเว้า เอาเสียงสูตรนี่แล้ว สี่กับหกเนี่ย ฝันไว้ที่ไหนก่อน
โอ้ยก็ฝันว่าเขา บอกไปเอาของพอก็เลยว่าบ่มีรถ โอ้ยบ่มีรถไปเอาดอกข่อยเอาของให้เจ้าแม่ ข่อยบ่มีรถ เอาบ่มีรถเจ้าไปขับเอารถข่อยนั่นน่ะขับไปเอารถ บัดนี้พอเลยขับไปบัดนี้ เขาขนของให้เต็มรถหกล้อแม่รถคันใหญ่ๆแม่
อืม
ขนของเอาคือคือหลายแต่หลายเราเอาไปรถแล้วขนเอาไปมันหมดเด้อว่าซั่น คนก็ไปขึ้นซอยหลายหลายก็ยังว่าขึ้นของซอยนั่นน่ะ พอขึ้นของมาแล้วเอาของมาลงไว้เฮียนตอนนี้เขาเลยชวนไปฟังหมอลำบัดนี้เอาของลงแล้วก็เอารถคันนี้แหละครับไปฟังหมอลำทั้งผู้เฒ่าทั้งเด็กน้อย บักหลายละไปจะสิเต็มรถเวลาไปบัดนี้ก็ ไปฟังหมอลำไปนั่งเขา ก็เลยเห็นเด็กน้อยก็เลยแล่นมาก็เลยว่าอยากเขาหนมก็เลยพากันไปซื้อข้าวต้มข้าวหนมมากินกันว่าสั่นอยู่ทั้งรถเนี่ย
โอ้
นั่นเราหูเมียกันมาเลยโอ้ยกูฝันตัวนี่ฝันดอก
ได้กินข้าวต้มขนมทั้งรถสิบล้อว่าซั่นเถาะเอ้ยหกล้อ
เออต้องหกล้อนั่นละ
ได้กินอีกแล้ว
จากมันสิออกตัวใด เออ
ได้ข้าวได้ของด้วย ได้ขับรถหกล้ออีกต่างหาก
อืม เออนั่นละ
ฝันแบบนี้คือเลขเข่าเนาะค่ะพ่อเนาะ
มันก็มีแนวใดใช่ไหมก็สิว่านี่แม่
แมนอยู่ในนี่ล่ะเนาะเลขนี่เด้อ เอฟ ซี ดอกจันแล้วเนาะค่ะดอกจันที่สี่เจ็ดกับสี่แปดเด้อค่ะเลขที่พ่อเน้นให้เนาะ ของพ่อเซียนนาคาก็เลยขอยกประเด็นนี้มามาพูดเนาะของคลิปออกไปแล้ว ฝันว่าได้ กินได้ รถได้ของเต็มรถหกล้ออีกประเด็นนึงเนาะค่ะ <coughs> ก็คือในสูตรของพ่อเต้านาคานี่มีหกศูนย์เนาะค่ะเพราะว่าพ่อได้ขับรถหกล้อก็เอาหกศูนย์ไว้นำแน่เนาะแต่ว่าบ่เขียนในนี่ดอกเพราะว่าอีกสูตรหนึ่งมีหก หกศูนย์อยู่แม่ค่ะแม่นบ่พ่อเนาะ หกศูนย์ศูนย์หกแต่ว่าพ่อเพิ่นว่าฝันแบบนี้คือเลขเข้าแล้วบ่เกี่ยวกับว่าสิหกล้อสิบล้อแปดล้อจังซี่นะ เนาะอันนี้แอดก็พูดเสริมไปเท่านั้น ตัวหนึ่งที่พ่อชอบมากๆก็คือหกสอง หกสาม หกเจ็ดอันนี้เป็นการส่วนตัวเนาะ เอาตามที่เน้นๆเนาะพ่อสำหรับงบหน่อยเนาะแม่นบ่
ก็ตอนนั้นล่ะมักเน้นเน้นกับเก้าตัวซุ้มบ่มักก็ซื้อไว้ตัวละห้าบาทตัวละบาทสองบาทเลยโลดซุ้มมันเสียดอกจากหัน
จ้ะ
ถ้าเก้ามันก็เข้าซุ้มอยู่เก้าตัวนั่นล่ะที่เน้นไว้ย่ำใด
จ้ะ ตัวเน้นก็คือ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปด หกสาม หกสอง หกสาม หกเจ็ด เก้าสามเก้าเจ็ด
เออ
เก้าแปด เนาะค่ะ
ว่าครับระวังซีหนึ่งนี่ล่ะตัวหนึ่งฝันว่าอันเด็กน้อย มามาหาครับไอ้เด็กน้อยผู้ยิ่งนั่นล่ะ พาไปบอกพาขนมมากินนี่ล่ะตัวหนึ่งมันค่าใจอยู่นี่ล่ะซีหนึ่งนี่ล่ะ
โอ้ เอาขอดอกจันอีกตัวหนึ่ง
ก็เป็นเป็น มันก็เป็นตัวนี้อยู่คือเก่าล่ะซีหนึ่งอ่ะนะ
จ้ะ สี่หนึ่งเด้อ เอฟ ซี อย่าลืมเด้อ
แต่ว่า
สี่หนึ่งอีกเพราะว่าฝันว่าเด็กผู้หญิงมาหาอยากกินขนม
เออ เออบ่ได้ใส่ดอกจันในดอกแต่ว่ามักอยู่ซีหนึ่งอ่ะซุ่มเน้นไว้ละมันเข้าลาสนอกเลขกันน่ะ
จ้ะ เด็กผู้หญิงอยากกินขนมมาขอกินเนาะค่ะอยู่เทิงรถสิบล้อก็ไปซื้อขนมมากินก็ไปพากันขึ้นไปกินอยู่เทิงรถรถสิบล้อแม่นบ่พ่อเอ้ยหกล้อ
อืม โอ้
อืม
ว่า
เออบ่แม่นสิบล้อโอ้ยปาก
ตลาดทุกว่าละเอียดที่พอว่าฟังฟังยากยากฟังกับโจพารวยเว่าว่าซั่นเขาว่า
ขออภัย เออเขางงแม่นบ่
เขาเขาโทรมาหาพ่ออยู่
เพิ่นว่าจั่งใดพ่อเอ้ยขออภัยเด้อค่ะเอฟซี
โอ้ยมาบอกอยู่ในเด้อพ่อว่าซั่น
เออ
อันเอาตั้งงวดมันออกกันที่ผ่านมางวดว่าหันว่าไอ้ไอ้เจ็ดไอ้โอ้ว่ามันออกกันหาสองเขาตั้งงวดนี้ก็พอดอกจะเป็นไรมาตั้งงวดที่แรกแรกเริ่มเริ่มแล้วฟังยากเขาว่า
อ๋อเออ
ตัว
กะ
ตัวที่ตัวที่ฟังเลขใจสิขาดน้ำตัวพาเว้ยอะไรเขาโทรมาให้พอเป็นอย่างนี้นี่
เออ บ่แม่นหยังดอกคนที่เข้ามาใหม่แหมพ่อเพิ่นก็สิบ่รู้ว่าเลขหั้นเข้ามาจักงวดแล้ว
คนรู้ดอน เออ เขาเขา ปากแก้เขาว่ากัน
อืม
มีแต่ มีแต่ไอ้มีแต่ เอฟซีของพ่อเต้านั่นละที่ที่มาเบิ่งโจพารวยอยู่นี่เขาโทรมานี่
บ่
เกเขาว่ากันตัว เออ
<laughs> ก็ก็ขออภัยเนาะค่ะเอาสิ
เอาแต่ตั้งงวด เออ
เอาบ่เสนอแล้วเด้อบัดนี้เด้อเออ
เอาตั้งงวดให้ดูตั้งแต่ เพราะว่าเอองวดที่ออกว่ามันออกหาสองก็เออเอาตั้งงวดหาสองไว้เมื่อนี่ก็จับเลขเขาว่าสัวจะได้เบิ่งเลขว่าใจสิขาดกันเขาว่า
โอ้ยก็ได้สิบนาทีแน่ดอก เอฟ ซี ก็ได้เนาะแต่ละคลิปสิเฮ็ดสาเหตุที่เฮ็ดแบบนี้ก็เพราะว่าหนึ่งเวลา
แต่เลยว่าโอ้ยมันบ่ทันได้หน้าที่ของเขา
ให้มันได้ จ้ะ
อืมไอ้บ่ได้หน้าที่ก็มาโตยังจะไปเปิดเบิ่งเอาไหม ขั้นโตเว้าหลายๆก็เลี่ยนผ่านไปก็ตัวเลขว่าซั่นเนาะ
<laughs> อ่านคันบ่ฟังละเอียดก็สิว่าโอ๊ยเบิ่งให้แหน่เนาะค่ะขอร้องเนาะจ้ะ
โอ้ย
ขอร้องดูให้จบให้ครบให้ละเอียดแหน่เถินอุตส่าห์เอาเนาะช่วยกันแหน่
อืมบัดยามเรียก บัดยาม มันยาม ยามเลขออกมาบัด บ่ฟังรายละเอียดบัดบ่ถือบัดว่าโอ้ยบัดว่าอีเด้ซั่นดอก
เนาะแม่นอีหลีนั่นล่ะเอาก็บ่ว่ากันเนาะค่ะก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์ให้ตลอดก็ขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านว่านิดว่าน้อยก็บ่เครียดดอกค่ะเนาะเป็นเรื่องติมาติติงก็ดีเหมือนกันค่ะเพราะว่าก็จะได้ปรับปรุงตัวเองเนาะค่ะโจก็รับฟังทุกทุกทางทุกอ่าทุกท่านเนาะค่ะก็เคารพการพูดการจาเนาะค่ะทั้งพ่อแล้วก็ผู้ให้แนวทางตัวเลขพ่อขอบคุณหลายๆค่ะพ่อที่เล่าให้ฟังเนาะค่ะเดี๋ยวก็
เออเขาบอกพ่อบอกแน่เด้อบอกโจนี่เด้อกันหนูก็ เอฟ ซี พ่อคือเขาเราเบิกมาตะปัดได้เท่าใดพุ่นล่ะเขาว่า
จ้า <laughs> ขอบคุณหลายเด้อที่เข้ามาติดตามให้เฮงนำมื้อแลงให้ถึกเนาะค่ะมีโชคมีลาภ
เออ
ทั้งสองรายการเลยทั้งพ่อเต้านาคาแล้วก็พ่อเซียนนาคาเนาะค่ะให้เพิ่นมีโชคแล้วพ่อเอาบัดนี้ก็สิได้เวลาแล้วอวยพรเพิ่นถูกเลขนะจ๊ะพ่อ
เออ อ้าวมื้อแลงนี่ก็ถืออยู่คือเก่าละ เอฟ ซี เอ้ยมื้อแลงนี่ก็เรียกเล่าพัฒนาจังได๋ก็ฝันว่ามีแนวใดเองได้ก็สิถืออยู่เกดอกก็เอฟ
จ้ะ
ซี เบิ่งเอาก็กลับไว้นำแน่อย่าสว่าบ่กลับเลขออกมาห้องอากว่าโอ้ยกูบ่ได้กลับพอได้ทุนคืนก็ให้ เอฟ ซี มีเงินมีทองมีโชคมีลาภกับส่องโจพารวยเด้อ เอฟ ซี ก็ได้
จ้ะกราบขอบพระคุณคุณพ่อเซียนนะคะพ่อเต้านะคะมากๆเนาะค่ะเพราะว่าคลิปนี้เป็นของพ่อเต้าเนาะเต้านาค่ะก็เห็นเข้าบนเข้าล่างเนี่ยสิอย่าว่าโอ้คือสิเอาหลายคลิปห้วยมันเข้าบนเข้าล่างเขาก็เอามาให้เนาะค่ะจัดให้ชุดเต็มชุดเด็ดเลยก็ตามนี้เนาะค่ะกราบขอบ
ถ้าถ้าช่องพ่อเลยแห่งยี่สิบอาจารย์ดังหมด
<laughs> ค่ะขอบพระคุณค่ะพ่อค่ะสวัสดีค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุบูสุคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอดไม่ทอดทิ้งกันให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆเนาะค่ะข้ามโขงไปลาวเมื่อแลงนี้เนาะค่ะไปรัฐบาลไทยก็ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะสนับสนุนรัฐบาลไทยเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
เออ